หนึ่งเป็นเรื่องอันนี้น่ากังวลใจของว่าศิลปินแห่งชาติท่านหนึ่งก็คือคุณแม่ของคุณโทนี่รากแก่นนะครับหรือว่าคุณแม่บรรเย็นรากแก่นเนี่ยก็
ก็น่าสงสาร
น่าสงสารก็เป็นศิลปินแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับคุณแม่บรรเย็นรากแก่นก็เคยได้รับรางวัลในสาขาศิลปะการแสดงพื้นบ้านหมอลำเนี่ยนะฮะก่อนหน้านี้ก็ลงประกาศ เข็มกลัดนะเข็มกลัดศิลปินแห่งชาติทำหายบนรถแท็กซี่เจ๊แหม่ม
คือคุณแม่เนี่ยคงจะภูมิใจมากก็พกเข็มกลัดศิลปินแห่งชาติเนี่ยติดตัวไว้อุ่นใจเพราะว่าเข็มกลัดนี้เนี่ยเป็นเข็มกลัดพระราชทานนะฮะจากพระหัตถ์ของสมเด็จพระเทพเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่บานเย็นบอกว่าสิ่งที่หายไปขณะเดินทางบนแท็กซี่เนี่ยทำให้ชีวิตตอนนี้จิตตกอย่างรุนแรงนะฮะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมาก็เป็นข่าวทางโซเชียลไปพอสมควรนะฮะแต่ว่าทางตกมันบันเทิงเนี่ยก็ต้องเอามาเล่าแหละเพราะว่าเผื่อมีคนดูอยู่เนี่ยช่วยกันตามหาหน่อยเพราะว่าแม่บานเย็นบอกว่านั่งรถจากเมืองเอกรังสิตไปพาหุรัตน์
อืม
ฮะ
อืม
แท็กซี่สีชมพูทะเบียนททหารลอลิงหกแปดหนึ่งสามคนขับเนี่ยจำชื่อไม่ได้แต่นามสกุลเนี่ยคือสีใสนะฮะแล้วจำพศเกิดได้นะว่า
โอ้โห
สองพันห้าร้อยสามสิบสอง และขากลับตอนห้าโมงเย็นเนี่ย
เออ
อืม
ก็นั่งรถจากพาหุรัตน์เพื่อจะกลับบ้านที่เมืองเอกตอนหนึ่งทุ่มเป็นรถสีส้มทะเบียนททหารยอยักษ์สามแปดหนึ่งเก้านะฮะ
อืม
ก็จำละเอียดแต่ทีนี้เนี่ยบังเอิญลืมกระเป๋าเครื่องสำอางกับโทรศัพท์มือถือที่เอาไว้เล่นเกมเนี่ยไว้บนรถแต่ที่สำคัญก็คือสองอย่างนั้นที่ว่าไปคือกระเป๋าเครื่องสำอางกับมือถือเนี่ยไม่ได้อยากได้
อืม
แต่อยากได้เข็มกลัดศิลปินแห่งชาติที่ลืมเอาไว้ในกระเป๋าเครื่องสำอางนั่นแหละ
คือประเด็นก็คือรู้รายละเอียดทั้งหมดนะฮะว่าใครเป็นคนขับอาจจะไม่รู้ชื่อนะฮะแต่จำเที่ยวในการขึ้นได้เนี่ยจนถึงตอนนี้เนี่ยของก็ยังไม่ได้คืนนะฮะเข็มกลัดก็ยังไม่ได้คืนมีการประกาศตามหากันในโซเชียลของเหล่าบรรดาลูกๆของคุณโทนี่เองก็พยายามที่จะประกาศหานะฮะก็ยังไม่ได้คือแกเสียดายมากอ่ะ
อืม อืม
คือคือเราก็บอกอย่าง
ใช่
อืม
นี้เรา
คุณค่าจิตใจนะ
เราก็ถามคนที่เขามีความรู้เนี่ยเขาบอกว่าไอ้เข็มกลัดเนี่ยก็ไม่ได้มีเพชรมีพลอยอะไรนะ
เออ
เออ
แล้วก็เป็นเข็มกลัดที่จริงๆแล้วเดินไปที่กระทรวงวัฒนธรรมบอกว่าขอ
หายเงี้ยเหรอบอกหาย
หายแล้วขอทำใหม่อะได้ไหม
แหมเธอ
มันก็ได้แต่อย่างที่บอกไงว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจเนื่องจากเป็นเข็มกลัดที่ได้รับประทานจากสมเด็จพระเทพ
อืม
เอาอย่างนี้
เพราะฉะนั้นแม่ก็เลยบอกว่าอยากได้อันเก่าเนี่ยคืนเพราะว่ามันมีคุณค่ามันไม่ได้มี
ดูอีกที
มันไม่ได้มีค่าเรื่องเงินทองเพราะมันไม่ได้เป็นทองเป็นเพชรไม่ได้มีอะไรที่มีราคาค่างวดอะไรที่แบบเอาไปขายต่อไม่ได้อะ
อืม
ดูอีกทีก็แล้วกันนะสำหรับทะเบียนททหารลอลิงหกแปดหนึ่งสามนะครับททหารลอลิงหกแปดหนึ่งสามแล้วก็ททหารยอยักษ์สามแปดหนึ่งเก้าบางคนที่อาจจะไม่ใช่เจ้าของรถแต่ว่ารู้ว่าทะเบียนเนี้ยอยู่ในสหกรณ์แท็กซี่เดียวกับเราอยู่อู่เดียวกับเราสมมติใกล้เคียงเงี้ยถาม
ลองถาม
อืม
ต่อกันหน่อยก็เห็นอกเห็นใจคุณแม่บานเย็นนะนะมีคุณมีคุณค่าทางจิตใจนะครับตอนนี้
ไม่หรืออย่างนี้หรือแม่บานเย็นอาจจะไม่ไม่ได้ลืมไว้ตรงนี้ในรถหรือเปล่าแล้วไปตก
แล้วไปลืมตรงอื่น
ไปตกที่อื่นหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไง
แต่เขา
คือ
อืม
ก็ค่อนข้างมั่นใจนะว่าเออ
เอาเป็นว่า เขาก็ไม่ได้กล่าวหาหรอกว่าแท็กซี่เอาไปเพราะคิดว่าคงไม่ได้เอาเครื่องสำอางอ่ะ
ไม่ได้เอาไปหรอกอาจจะลืม
อืม
อาจจะลืมแต่ว่าอาจจะเอายกไปวางไว้ที่ไหนแล้วในนั้นมันมีไง
ไว้อะไรเงี้ย
อืม
เออ
คือเข็มกลัดเนี่ยมันอยู่ในกระเป๋าเครื่องสำอาง
เนาะแล้วมันก็เป็นความภูมิใจของเขาอะว่า
ไปฟังโทนี่เล่าให้ฟังก็แล้วกันนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงคุณแม่เสียดายขนาดไหนเชิญครับ
เสียดายเขาก็บอกเสียดายเสียดายแต่เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างเอ่อเขาเรียกว่าอะไร อยู่อยู่ในทางสายกลางนะครับค่อนข้างเข้าใจว่าแบบเออมันมันเกิดขึ้นแล้ว ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยครับ
ยังเราก็ยังอยาก
ก็อยากได้นะครับอยากอยาก ก็คือ ของหายเนาะของหายใครก็อยากได้คืนนะครับ อืม
เอาใจช่วยแล้วกันแล้วก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วยเผื่อว่าเขาเรียกอะไรอ่ะเผื่อใครไปเจอแล้วอาจจะไม่รู้ว่าคืออะไรอะไรเนี่ยพออาจจะดูรายการเราแล้วเห็นปุ๊บก็ติดต่อไปทาง
เออใช่
ไอ จี ของคุณโทนี่ก็ได้หรือว่าไปทางคุณบานเย็นรากแก่น
เออ
ก็มาที่ช่องเก้าก็ได้เดี๋ยว
ก็ได้นะฮะ
บอกเดี๋ยว
ประสานให้นะฮะ
ใช่
คุยให้คุยให้นะครับอ่ะไปกันที่